บางคนบอกให้คุณใจเย็น แต่ไม่มีใครบอกว่าต้องเริ่มเย็นจากตรงไหน คุณอาจเคยเงียบ ทั้งที่ในอกกำลังร้อน และสุดท้ายกลับพูดในสิ่งที่ทำให้เสียใจที่สุด คลิปนี้จะทำให้คุณเข้าใจว่า ความโกรธไม่จำเป็นต้องถูกดับ แต่เราสามารถอยู่กับมันแบบไม่ต้องข่ม ไม่ต้องหนี และไม่ต้องฝืนใจตัวเองเลย ผมไม่ได้เป็นนักบวชครับ แต่ผมฝึกสมาธิกับพระธิเบตมาหลายปี และได้เรียนรู้ว่าความโกรธไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเอาชนะ แต่เป็นอารมณ์ที่เราต้องเรียนรู้วิธีหายใจอยู่กับมันให้เป็น ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่ตอนที่สงบแล้ว แต่ตอนนี้ ตอนที่ไฟมันกำลังลุกในใจเรานี่แหละครับ
สูงวัยใจเกินร้อย
สูงวัยใจเกินร้อย
บางครั้งเราไม่ได้อยากโกรธหรอกครับ แต่มันมาไวมาก เร็วกว่าที่เราเตรียมตัวทันซะอีก บางวันแค่เสียงคนเคาะจานแรงๆ หรือคำพูดไม่กี่คำจากคนในบ้าน ก็ทำให้ข้างในรู้สึกแน่น เหมือนใจมันพองขึ้นมาโดยไม่บอกก่อน และที่น่าแปลกคือ พออายุมากขึ้น ความรู้สึกแบบนี้ก็มาถี่ขึ้น ผมเริ่มสังเกตว่าทุกปีที่ผ่านไป มันง่ายขึ้นที่จะหงุดหงิดกับสิ่งที่เมื่อก่อนเราปล่อยผ่านได้ ตอนแรกผมคิดว่าตัวเองอารมณ์แย่ลง แต่พอศึกษาลึกขึ้น ผมพบว่าจริงๆ แล้วมันคือร่างกายต่างหากที่กำลังเปลี่ยน ฮอร์โมนในร่างกายคนเราไม่ได้เสถียรเท่าเดิมหลังอายุ 50 ระบบประสาทรับรู้ยิ่งไวขึ้น ความยืดหยุ่นของจิตใจลดลงแบบไม่รู้ตัว คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า เสียงเล็กๆ อย่างมือถือดังหลายครั้งติดกัน หรือแค่คนในบ้านใช้คำไม่เข้าหู มันไปกระตุกบางอย่างในใจที่ยั้งไว้ไม่ค่อยอยู่เหมือนแต่ก่อน สิ่งที่เราคิดว่าแค่เรื่องเล็ก อาจกลายเป็นชนวนให้ความแน่นอกปะทุขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว เพราะจิตเราไม่ได้เหนื่อยน้อยลงตามอายุ แต่มันสะสมมากขึ้นจากเรื่องที่ยังไม่ได้จัดการ ผมเคยได้ยินคำพูดยอดฮิตว่า ก็แค่หายใจลึกๆสิ ใจจะได้เย็น แต่พูดตรงๆนะครับ ไม่มีใครหายใจลึกได้เลย เวลาที่ความโกรธมันกำลังระอุอยู่ข้างใน ในตอนนั้น ลมหายใจจะสั้น จะกระชั้น จะเร็ว เหมือนมีมือหนักๆมากดอกไว้อยู่กลางอก แล้วมันค่อยๆสะสมแรงขึ้นทีละนิด จนระเบิดออกมาเป็นคำพูด หรือการกระทำที่เรากลับมาเสียใจทีหลัง ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง เขารักหลานมากครับ เลี้ยงเองตั้งแต่เด็ก วันหนึ่งเขาเล่าว่าเขาเผลอตะคอกใส่หลานเพราะหลานลืมล้างแก้วน้ำ ทั้งที่โดยนิสัยเขาไม่ใช่คนเสียงดังเลย ตอนเล่าให้ผมฟัง เขานั่งนิ่งมาก แต่ตาเขาแดง ผมจำคำที่เขาพูดได้ชัดเจนเลยครับ ผมไม่ได้โกรธหลานจริง ๆ หรอก ผมแค่รู้สึกเหนื่อย เหมือนไม่มีใครเห็นผมอยู่ในบ้านหลังนี้แล้ว เขาบอกว่าตอนพูดคำแรงๆออกไป มันเหมือนลมบางอย่างพุ่งจากอกขึ้นมาที่ปาก แล้วผมหยุดมันไม่ทัน ประโยคนี้ทำให้ผมเข้าใจความโกรธในอีกแบบหนึ่ง มันไม่ใช่อารมณ์ที่พุ่งจากข้างนอกเข้ามา แต่มันเป็นพลังที่ถูกอัดแน่นอยู่ข้างในมานาน จนหาทางออกไม่ได้ หลังจากวันนั้น ผมเริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆ มากขึ้น โดยเฉพาะเสียงหายใจ มีอยู่วันหนึ่งผมนั่งรถเมล์กลับบ้าน ข้างหลังมีเสียงคนทะเลาะกันเบาๆ ผมไม่ได้หันไปมองเลยครับ แต่สิ่งที่ได้ยินชัดที่สุดไม่ใช่คำพูด แต่เป็นเสียงหายใจของผู้ชายคนนั้น หนัก แรง และถี่ มันเหมือนเสียงของพลังที่อัดอยู่ในอก เสียงที่ไม่ได้พูดออกมา แต่ก็ไม่ยอมหายไป ตอนนั้นเองผมรู้เลยว่า โทสะบางชนิดไม่ได้แสดงออกด้วยคำพูด แต่มันอยู่ในจังหวะหายใจ อยู่ในจังหวะเดิน อยู่ในการเว้นว่างในมื้อเย็น อยู่ในการนอนหลับไม่ลึก ตั้งแต่วันนั้นผมเริ่มลองฟังเสียงของตัวเองในวันที่หงุดหงิดง่าย ผมพบว่าหลายครั้งเรารู้ตัวช้าไปเสมอ เรารอจนมันดัง เรารอจนมันพุ่ง เรารอจนมันเผา แล้วค่อยบอกว่า เดี๋ยวใจเย็น ซึ่งมันช้าเกินไปแล้วครับ เราไม่เคยถูกสอนให้ฟังเสียงโกรธของตัวเองตอนที่มันยังเบาๆเลย เราถูกสอนให้ข่มไว้ หรือไม่ก็ระเบิด หรือไม่ก็พยายามเข้าใจให้ได้ ทั้งหมดนั่นคือการพยายามจัดการความโกรธ แต่พระธิเบตไม่สอนให้จัดการครับ ท่านสอนให้อยู่กับมัน เหมือนเรานั่งดูไฟในเตา ไม่ใช่รีบดับทันที แต่ดูว่ามันเริ่มจากไม้ชิ้นไหน ค่อยๆเข้าใจรูปของเปลว ค่อยๆสัมผัสความร้อนแบบไม่กลัว นั่นแหละครับ เป็นจุดที่คำถามใหม่เริ่มเกิดขึ้นในใจผม แล้วถ้าเราไม่ข่มมัน ไม่ระเบิดมัน และไม่เดินหนีมัน เราจะอยู่กับมันยังไง เราโตมากับแนวคิดที่บอกว่า คนดีไม่ควรโกรธ ว่าความโกรธเป็นอารมณ์ที่ต้องหลีกเลี่ยง ต้องระงับ ต้องเก็บให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะถ้าแสดงออกมาเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นภาพจำว่าเราอ่อนแอ ควบคุมตัวเองไม่ได้ หรือขาดวุฒิภาวะ แต่ผมอยากชวนคุณมองตรงๆว่า แนวคิดนี้ช่วยเราได้จริงไหมครับ ผมเคยคิดว่าการนิ่งเงียบคือชัยชนะของคนที่มีวุฒิภาวะสูง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผมเริ่มเห็นว่ามันไม่ได้หายไปไหนเลย มันแค่ไปสะสมอยู่ในที่ที่เราไม่เห็น แล้วรอวันปะทุ กับคนใกล้ตัวกับเรื่องเล็กๆ ที่ไม่ควรกลายเป็นเรื่องใหญ่ ทุกครั้งที่ผมพยายามใจเย็น ทั้งที่ข้างในกำลังเดือด มันเหมือนเอาน้ำเย็นราดไฟแค่ชั่วคราว แต่ไม่ได้ดับต้นตอของเปลวเลย ที่ร้ายกว่านั้นคือ ความสงบที่เกิดจากการข่มมักอยู่ได้ไม่นาน มันเหมือนการขังไฟไว้ในเตาโดยไม่มีช่องระบาย และไฟแบบนั้นมันอัดแน่น มันหาทางออก และสุดท้ายมันลุกพรึมในวันที่เราไม่ทันตั้งตัว ผมอยากให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองจริง ๆ ครับ ว่าการไม่แสดงออกนี่คือความสงบ หรือคือความเคยชินในการปฏิเสธตัวเอง เพราะบางครั้งความใจดีที่คนเห็นจากภายนอก มันไม่ได้หมายความว่าเราสบายข้างใน คนที่ไม่เคยขึ้นเสียงเลย อาจเป็นคนที่เก็บทุกอย่างไว้จนแทบหายใจ คนที่ไม่เถียงอาจเป็นคนที่เหนื่อยจนไม่เหลือแรงจะพูด และความใจดีที่ไม่มีพื้นที่ให้ระบาย มันค่อยๆกลายเป็นกำแพงที่ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวในความสัมพันธ์ที่ควรอบอุ่นที่สุด ที่น่ากลัวคือ เราถูกปลูกฝังให้กลัวความโกรธของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ เราเริ่มตีตรามันว่าเป็นของอันตราย ทั้งที่จริงๆ แล้วมันคือพลังชนิดหนึ่ง พลังที่ร้อนแรง ใช่ครับ แต่มันไม่จำเป็นต้องเผา ถ้าเราเข้าใจมัน ความโกรธไม่ใช่ปีศาจ แต่มันก็ไม่ใช่เพื่อน มันคือครูที่มาในร่างของความวุ่นวาย มาแบบไม่สุภาพ แต่จะอยู่กับเราจนกว่าเราจะยอมฟังมันจริง ๆ ผมเคยได้ยินพระธิเบตท่านหนึ่งพูดว่า ถ้าคุณพยายามดับไฟตอนที่มันยังเล็ก คุณต้องเข้าใจว่า ไฟนั้นก็ให้แสงสว่างได้เหมือนกัน ผมเงียบไปนานหลังจากได้ยินประโยคนั้น เพราะในชีวิตจริงเรามักพยายามดับทุกเปลวไฟในตัวเอง ทั้งที่บางครั้งสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่รีบดับ แต่คือนั่งดูมันเฉยๆ แบบไม่ตกใจ เหมือนเรามองเปลวไฟบนเตาแก๊สที่ลุกอยู่เรื่อยๆ ไม่ใช่ไฟป่าที่ต้องรีบวิ่งหนี มันอาจเริ่มง่ายๆ จากการถามใจตัวเองว่า ฉันโกรธจริง ๆ หรือแค่กลัวการสูญเสียบางอย่าง คำถามนั้นอาจเปลี่ยนวิธีที่เราโต้ตอบกับคนตรงหน้า เปลี่ยนคำพูดแรงๆ ให้กลายเป็นการเว้นจังหวะ เปลี่ยนความเงียบแบบกดไว้ ให้กลายเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยสติ ผมมีเหตุการณ์หนึ่งในความทรงจำ ผมทะเลาะกับคนที่ผมรักมาก เสียงเริ่มดังขึ้น จังหวะเริ่มเร็วขึ้น แล้วจู่ๆมีเสียงในหัวผมถามขึ้นมาเบาๆว่า เธอโกรธจริงๆ หรือแค่ไม่อยากยอมแพ้ คำถามนั้นเหมือนมีใครมากดปุ่มหยุดเวลา แล้วทุกอย่างช้าลง ผมหายใจแรงหนึ่งครั้ง แล้วพูดว่า ขอผมหยุดแค่10 วินาทีได้ไหม นั่นไม่ใช่การหนี แต่มันคือการเว้นช่องให้ใจได้ตามทัน ไม่ใช่คำพูด หลังจากวันนั้นผมเริ่มฝึกแบบนั้นจริง ๆ ทุกครั้งที่รู้ว่าอารมณ์กำลังจะพุ่ง ผมฟังเสียงหายใจของตัวเองก่อน ไม่ใช่เพื่อกดความรู้สึก แต่เพื่อจับจังหวะให้ทันว่า ตอนนี้เรากำลังจะถูกพาไป หรือเรายังอยู่กับตัวเอง และมันเปลี่ยนหลายอย่างครับ มันทำให้ผมเริ่มแยกได้ว่า บางครั้งผมไม่ได้โกรธคนตรงหน้า ผมแค่รู้สึกไม่เป็นที่รัก ผมแค่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีเสียง ไม่มีความสำคัญ และเมื่อเราเห็นชั้นลึกของความโกรธ มันจะเริ่มเบาลงโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับ ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่ความโกรธมาเยือน ผมไม่ถามว่าจะหายยังไงอีกแล้ว แต่ผมจะถามว่า ตอนนี้เรากำลังปกป้องอะไรอยู่ และคำถามนั้นมันไม่เคยพาเราไปผิดทางเลยครับ สิ่งที่เปลี่ยนผมมากที่สุดในเรื่องความโกรธ ไม่ใช่การนั่งสมาธิในที่เงียบ ไม่ใช่การอ่านคำสอนที่ลึกซึ้ง หรือแม้แต่การฝึกวินัยอย่างเข้มข้น สิ่งที่เปลี่ยนจริง ๆ คือวินาทีเล็กๆ วินาทีเดียว ที่ผมยอมรับว่าผมกำลังโกรธ โดยไม่รีบทำอะไรกับมัน ไม่ผลักออก ไม่อธิบาย ไม่แก้ตัว แค่ยอมรับว่า นี่แหละคือโทสะของเรา มันฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงมันยากกว่าที่คิดมาก เพราะเราทุกคนถูกฝึกให้ต้องผ่านพ้นความรู้สึกแย่ๆ อย่างเร็วที่สุด โดยเฉพาะในสังคมไทยที่ความโกรธถูกตีตราว่าเป็นอารมณ์ของคนใจร้อน คนไม่ควบคุมตัวเอง หรือคนไม่บรรลุธรรม แต่พระธิเบตไม่เคยบอกให้เราหนีจากอารมณ์ใดเลย ท่านแค่พูดสั้นๆว่า รู้ว่ากำลังโกรธ แล้วอยู่กับมันอย่างรู้ตัว ไม่มีคำว่าควบคุม ไม่มีคำว่ากำจัด มีแต่คำว่ารู้และอยู่เท่านั้น ตอนที่ผมได้ยินประโยคนี้ครั้งแรก ผมรู้สึกเหมือนมีคนยกของหนักออกจากบ่า ทั้งชีวิตผมพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นในสายตาคนอื่น แต่ไม่เคยยอมรับความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้นเลย ผมรู้ว่าผมควรใจดี ผมควรเข้าใจ ผมควรปล่อยวาง แต่สิ่งที่ผมไม่รู้คือวิธีอยู่กับตัวเองในวันที่ไม่ไหว และนั่นคือวันที่ผมเริ่มเข้าใจคำสอนที่ว่า breathing in anger, breathing out clarity หายใจเข้าพร้อมกับโทสะ หายใจออกพร้อมกับความชัดเจน ไม่ใช่เพราะโทสะหายไป แต่เพราะเรามองมันชัดขึ้น เหมือนน้ำเดือดที่ยังคงเคลื่อนไหวในกาน้ำ แต่เราวางมือไว้ที่ด้ามจับ เราไม่เอื้อมไปในน้ำ ไม่แตะความร้อนโดยตรง แต่เราก็ไม่หนีมันอีกแล้ว ตั้งแต่นั้นผมเริ่มเห็นว่า ความโกรธกับความสงบไม่ได้อยู่คนละขั้วเหมือนที่เราถูกสอน จริงๆ แล้วมันอยู่ด้วยกันเหมือนลมกับไฟ เหมือนความเจ็บกับการเยียวยา เพียงแค่เราต้องเปลี่ยนความสัมพันธ์กับมัน คนส่วนใหญ่มักใช้คำว่าให้อภัยหรือเมตตาเป็นทางลัด เหมือนจะบอกว่าถ้าเรายิ้มไวๆ พูดดีไวๆ ทุกอย่างจะจบเร็วขึ้น แต่ลองถามตัวเองดูสิครับ ตอนที่คุณโกรธที่สุด แล้วมีใครพูดว่า ใจเย็นสิ คิดถึงพระไว้ มันช่วยไหม มันกลับทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น เพราะคำว่าเมตตาถูกใช้เป็นเครื่องกดอารมณ์ ไม่ใช่เครื่องรับฟัง เมตตาที่แท้ไม่ได้มาจากการแกล้งสงบ แต่มาจากการยอมรับว่าเรากำลังเจ็บ และถ้าเรายอมนั่งอยู่กับไฟสักพัก นั่งดูมันลุกจากปลายไม้ ดูมันสั่นไหวในอก แล้วไม่รีบดับ ความอ่อนโยนจะค่อยๆออกมาจากข้างในเอง ไม่ต้องสั่ง ไม่ต้องแกล้ง มันเหมือนฝนที่ซึมขึ้นจากดิน ไม่ใช่น้ำที่สาดจากสายยาง ผมเคยกลัวความโกรธของตัวเองมาก กลัวจนอยากเป็นอีกคนหนึ่ง อยากเป็นคนที่ใจเย็น ใจดี มีวาทะสวยๆตลอดเวลา แต่ผมล้มเหลวมาหลายครั้ง ยิ่งฝืน ยิ่งพัง จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมเลิกพยายามเปลี่ยนตัวเอง แล้วเริ่มถามว่า ใต้ความโกรธนี้เรากำลังปกป้องอะไรอยู่ คำตอบที่ได้มาเงียบมากครับ เงียบจนผมน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ผมไม่ได้โกรธเพราะอยากชนะใคร ผมโกรธเพราะรู้สึกว่าไม่มีใครฟัง ผมโกรธเพราะรู้สึกว่าเสียงของผมไม่สำคัญ ผมโกรธเพราะรู้สึกว่าในห้องนั้นไม่มีใครยืนอยู่ข้างผมเลย และเมื่อผมเห็นตรงนั้น ความโกรธมันก็เริ่มแปลเปลี่ยน จากไฟกลายเป็นแสง จากพลังทำลายกลายเป็นพลังเปิดใจ นับจากวันนั้นผมไม่พยายามเอาชนะความโกรธอีกเลย ผมแค่หายใจเข้า รู้ว่าไฟกำลังมา หายใจออก แล้ววางใจไว้ที่ด้ามจับ ไม่แตะไฟ ผมนั่งอยู่กับมันได้ เพราะผมรู้ว่าใต้เปลวไฟนี้ มีบางอย่างในใจเราที่แค่อยากถูกฟัง สิ่งที่เปลี่ยนผมมากที่สุด ไม่ใช่บทสวดหรือห้องเงียบ แต่มันคือลมหายใจตอนที่ใจยังเดือดครับ แค่หายใจเข้าแล้วยอมรับว่าโกรธอยู่ ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องรีบหาย ไม่ต้องรีบเป็นคนดี แค่รู้ว่าอารมณ์มา แล้วเราอยู่กับมันได้นานพอที่จะไม่เผาใคร ผมอยากเริ่มจากวิธีง่ายที่สุด หายใจเข้า รู้ว่ากำลังร้อน หายใจออก ปล่อยแรงอัดในอกให้ค่อยๆคคลาย ไม่ต้องดีขึ้นทันที แต่ต้องซื่อสัตย์กับสิ่งที่รู้สึก แล้วถ้าอยากไปให้เล็กกว่านั้น ผมมีวิธีที่เรียบง่าย แต่ตรงพลันมาก พระธิเบตเรียกมันว่าทองเลน ฟังดูยากใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันคือการฝึก หายใจเข้า รับรู้ความทุกข์ หายใจออก ส่งความเบาให้ตัวเองและผู้อื่น เป็นรูปแบบของเมตตาแบบไม่โรแมนติก เป็นเมตตาที่เกิดขึ้นในขณะที่เรายังโกรธอยู่ ยังร้อนอยู่ ยังเจ็บอยู่ วิธีฝึกทองเลนมี 4 ขั้นตอนง่ายๆ ครับ ขั้นที่ 1 หายใจเข้าและรับรู้ความเจ็บในตัวเรา ไม่ต้องบอกว่ามันดีหรือไม่ดี แค่รู้ว่าตอนนี้เจ็บ คุณจะรู้สึกเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างอัดอยู่กลางอก ให้นึกภาพว่าคุณกำลังหายใจเอาความรู้สึกนั้นเข้าไปเต็มๆ แบบไม่หนี ไม่หันหน้าหนี ไม่ผลักออก แค่หายใจเข้า พร้อมกับรับรู้ว่าอันนี้แหละคือความโกรธในรูปจริงๆ ขั้นที่ 2 หายใจออก พร้อมกับส่งความเบาให้ตัวเอง เหมือนคุณเป็นผู้ใหญ่ที่กำลังปลอบใจเด็กในตัวคุณเอง ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยลมหายใจ ให้ภาพว่าใจของคุณค่อยๆนุ่มลง เหมือนหมอนที่เคยแข็ง เริ่มยุบตัวเล็กๆ แค่รู้ว่าการอยู่กับความโกรธไม่จำเป็นต้องแข็งใส่มันเสมอ ขั้นที่ 3 เมื่อลมหายใจเริ่มนิ่ง ให้ขยับจากตัวเองไปที่ผู้อื่น ลองนึกถึงคนที่คุณมีปัญหาด้วย คนที่ทำให้คุณรู้สึกโกรธ ลองหายใจเข้า พร้อมรับรู้ว่าอีกฝ่ายก็มีความเจ็บอะไรบางอย่างอยู่ในใจเขาเหมือนกัน ไม่ต้องเข้าใจทั้งหมด แค่รู้ว่าเขาเองก็อาจเคยรู้สึกเหมือนคุณในบางช่วง และในจังหวะหายใจออก ให้คุณส่งความเบาไปหาเขา ไม่ใช่เพราะเขาถูกหรือผิด แต่เพราะคุณอยากปล่อยความแน่นนี้ออกจากใจตัวเอง ขั้นที่ 4 นั่งอยู่กับลมหายใจนั้นอีกสักพัก โดยไม่ต้องรีบเปลี่ยนอะไร ไม่ต้องเร่งรู้สึกดีขึ้น เพียงแค่อยู่กับมัน เหมือนเรานั่งดูเปลวไฟที่ค่อยๆสงบลงด้วยตัวของมันเอง โดยไม่ต้องเอาน้ำสาด ผมเคยใช้วิธีนี้หลังจากทะเลาะกับคนที่ผมรักมาก เราไม่ได้พูดกันหลายวัน ผมไม่กล้าทัก เขาไม่อยากเริ่ม และทุกครั้งที่คิดถึง ผมจะโมโหและเจ็บสลับกัน จนคืนหนึ่ง ผมนั่งนิ่ง หายใจเข้า แล้วพูดในใจว่า ขอให้เราทั้งคู่หายโกรธในเวลาของตัวเอง แค่นั้นครับ ผมไม่ได้ยิ้มทันที ไม่ได้ลุกไปกอดใคร แต่ใจผมเบาลงนิดหนึ่ง และคืนนั้นผมหลับลึกที่สุดในรอบหลายวัน สิ่งที่ผมได้เรียนรู้คือ สมาธิไม่จำเป็นต้องเกิดในห้องเงียบ ไม่ต้องหลับตาทุกครั้ง และไม่จำเป็นต้องสงบถึงขีดสุดก่อนฝึก บางครั้งมันเริ่มขึ้นกลางบทสนทนา ในรถติด ในร้านอาหาร หรือในจังหวะที่คำพูดกำลังจะหลุดออกจากปากเราอย่างแรง คุณเคยมีไหมครับ วินาทีที่รู้ว่าประโยคต่อไปจะทำให้ความสัมพันธ์เปลี่ยนไปตลอดกาล ถ้าเคย นั่นแหละครับ คือโอกาสให้คุณฝึกทองเลนในชีวิตจริง แค่หยุด1 วินาที หายใจเข้าแบบยอมรับ หายใจออกแบบไม่ผลักใคร แล้วพูดในใจว่า ขอให้ใจเราไม่หลุดไปกับความโกรธตรงนี้ ไม่มีใครทำได้สมบูรณ์แบบหรอกครับ รวมถึงผมด้วย แต่ทุกครั้งที่เราหายใจอย่างตั้งใจ มันคือการบอกกับใจตัวเองว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ ไม่หนี ไม่ทิ้ง และนั่นคือรากของเมตตาที่ไม่มีบทสวดไหนจะสอนให้ได้ชัดเท่าการลงมือทำ